และ 4 เลยก็คือเปอร์เซียนะครับ เปอร์เซียที่ไปและเพื่อนหลายคนชอบเลยก็คือสีขาวล้วนตาสองสีนะเพื่อนๆ เห็นแวบแรกคือสวยมาก แต่เดี๋ยวนี้คนจะชอบสีส้มกาฟิลนะครับผมสำหรับสินสอดจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 100,000 บาทเลยก็มีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังมองหาน้องแมวน่ารักขี้อ้อนนอนเก่ง แถมยังกินเก่งอีกด้วยทักเข้ามาที่เพจ KingCat Fan Page ในเพจจะมีน้องแมวอัปเดต ทุกวันให้เพื่อนๆได้เลือกมากกว่า 1,000 ตัวเลยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อให้คลิปของไปแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับแมวทุกวันเลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆดูครบ 10 คลิปแล้วยินดีด้วยคุณคือทาสแมว